สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักนะคะของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะในช่วงครึ่งหลังของเดือนมิถุนายนนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะแต่ว่าก่อนอื่นก็ย้ำเหมือนเดิมนะว่านี่ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวอย่าดูดวงส่วนตัว add Line มาค่ะแต่ว่าคลิปนี้มันอาจจะไม่ใช่เรื่องราวของเราไม่ใช่พลังงานของเราหรือเรื่องราวระหว่างเรากับเขาสลับกันก็เกิดขึ้นได้นะคะเพราะว่ามันเป็นดวงรวมเนาะเป็น general reading รับชมไว้เพื่อเป็น guideline นะคะทีนี้มาดูกันชาวกรกฎค่ะเริ่มต้นที่คนโสดก่อนนะมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้างแต่คนโสดเนี่ยแอนก็ต้องย้ำเหมือนเดิมนะคะว่า มีคอมเมนต์มาแบบ เข้ามาดูดวงความรักทำไมพูดเรื่องงานเรื่องเงินเยอะจังอย่างเงี้ยนะคะบางทีพอไพ่มันออกมาแล้วพลังงานที่แอนสัมผัสได้เนี่ยแอนรู้สึกว่านี่ความรักในช่วงนี้ของเราไม่เด่นเลยนะแต่เราเด่นเรื่องงานเรื่องเงินแทนแอนก็จะพูดสิ่งที่คิดว่าเป็นประโยชน์กับคุณน่ะนะคะอันไหนไม่มีประโยชน์ก็ไม่รู้จะพูดทำไมเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ถ้าคุณไม่ได้กำลังจะ lucky in love แต่คุณอาจจะกำลัง lucky in game แอนก็จะพูดให้คุณทราบนะ โอเค มาดูกันคนโสดชาวกรกฎคะความรักความสัมพันธ์ของคุณหรือชีวิตของคุณในช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง โอเค มันแบ่งเป็น2ส่วนนะคะ <coughs> ไพ่6ไม้ ไพ่เด็กถือไม้ ไพ่2ถ้วย ไพ่5ไม้ ไพ่4ไม้ ไพ่คิงดาบ ไพ่8เหรียญ และไพ่ The Fool นะ แอนมองว่ามันเป็นเรื่องของ การที่คุณจะได้อย่างหนึ่ง ในขณะที่คุณอาจจะผิดหวังจากอีกอย่างหนึ่งนะคะ ในเรื่องของเรื่องงานเรื่องเงินเนี่ยนะคะ มันมีเกณฑ์ที่คุณอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเนาะ มันอาจจะ เป็นงานที่เราทำมานานนะคะทำมาสักพักหนึ่งเป็นอาชีพเป็นธุรกิจที่เราทำมาตลอด แต่ว่าณเวลานี้ปัญหามันเยอะมากทุกอย่างมันรุมเร้านะคะ เราอาจจะจำเป็นที่จะต้องปรับเปลี่ยนโยกย้ายนะ แต่ทีนี้เนี่ยการปรับเปลี่ยนโยกย้ายครั้งนี้เนี่ยมันจะทำให้เราไปได้โชคในเรื่องของความรักแทน คือเราจะได้เจอคนที่เขาจะเข้ามาอุปถัมภ์ เข้ามาช่วยเหลือนะคะ หรือว่าจะเจอคนที่เขา จะเจอคนรักที่เข้ามาช่วยเราให้เราผ่านวิกฤตครั้งนี้ค่ะ ขอดูคนที่จะเข้ามาหน่อย คนที่กำลังจะเข้ามานี้เป็นใครคะ เขาอาจจะอายุต่างกับเราค่อนข้างมากนะ ไม่ว่าเขาจะเป็นเพศไหนนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นรักต่างวัย อายุเขาจะมากกว่าเราค่อนข้างเยอะแบบ เยอะเกิน 5 ปีขึ้นไปเลยอะค่ะนะคะ แต่ว่าเป็นคนที่ใจดี เป็นคนที่ connection เยอะ เป็นคนที่ทำงานเก่ง เป็นคนที่ปัญหาครั้งเนี้ยคุณผ่านได้เพราะว่าเขาช่วย ไม่ว่าจะอาจจะเป็นคนที่ เข้ามาช่วยเหลือเราในเรื่องของการแนะนำช่องทาง ในเรื่องของการเยียวยา ในเรื่องของการให้ทุนทรัพย์ ให้หยิบยืม หรือเป็นคนที่ เพื่อนแนะนำให้เราไปขอคำปรึกษาหรือ อะไรแบบนั้นนะคะ มีคนกลางแนะนำว่าเอ้ยลองไปคุยกับคนนี้สิ ลองไปถามคนนี้สิแบบนี้ แล้วเราจะได้รู้จักเขานะคะ แต่อย่างที่บอกนะว่าด้วยความที่ว่ามันเป็นเหมือนรักต่างวัยอะค่ะ นะคะ เป็นรักที่ต่างวัยกันมากๆ หรือว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ความคิดโตกว่าอายุค่อนข้างเยอะนะคะ มันก็ทำให้คุณรู้สึกลังเลอยู่เหมือนกันนะคะ ว่าจะเอายังไงดี เพราะว่าคุณกลัวว่ามันจะไปกันไม่รอด หรือว่าคุณก็กลัวว่าเสร็จแล้วเนี่ยด้วยความที่ต่างกันไม่ว่าจะในเรื่องของอายุ เรื่องของฐานะ เรื่องของอะไรต่างๆนะคะ มันทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยคุณค่อนข้างที่จะไม่แน่ใจ แต่ว่าไพ่บอกว่าความจริงแล้วเนี่ยนะคะ มันไม่ ความจริงแล้วเนี่ยมันไม่ได้เลวร้ายถึงขนาดนั้นนะมันไม่ได้เลวร้ายอย่างที่เราคิด เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะไม่อยากจะให้ปิดโอกาสตัวเอง อยากจะบางทีเราอาจจะรู้สึกว่าเขามาในฐานะของผู้อุปถัมภ์หรือว่าคนช่วยเหลือ เราอาจจะรู้สึกกับเขาไม่ได้รู้สึกกับเขาแบบคนรักนะคะแต่เรารู้สึกกับเขาแบบ ผู้ใหญ่ใจดีคนหนึ่งนะคะหรือว่าเป็นคนที่มีบุญคุณกับเราในยามที่มันเกิดวิกฤต อันนี้ก็ไม่ผิดนะคะอันนี้ก็ไม่ผิดความรู้สึกมันบังคับกันไม่ได้ เพียงแต่ไพ่บอกว่า เขาจะรู้สึกดีกับเราอะนะคะเขา มันไม่ใช่แค่ความในความรู้สึกของแอนอะมันไม่ใช่แค่ความสงสาร มันไม่ใช่แค่ความเห็นใจ แต่เขารู้สึกดีกับเราอะค่ะ รู้สึกดีกับเรามากกว่านั้นเขาถึงช่วยเราขนาดนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไปต่อหรือไม่ไปต่อนะคะ หรือว่ามันจะเป็นยังไงมันขึ้นอยู่ที่คุณอยู่แล้วนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าโอเคมันลองดูลองศึกษาดูไม่เป็นไรก็โอเค แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าโอ้ยไม่ได้จริงๆไม่ได้เลยแบบนี้คือแบบเรารู้สึกกับเขาได้แค่นี้จริงๆมากกว่านี้คือไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไม่เสียหายแต่ขอให้ระวังนิดนึงนะคะคือ อย่างที่แอนจะพูดในหลายๆคลิปนะว่าคนเราเนี่ยนะคะมันไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นแฟนกันอย่างเดียวนะคะมีมิตรดีกว่ามีศัตรู เพราะฉะนั้นเนี่ย เราอย่าตัดรอนหรือว่าอย่าทำอะไรที่จะทำให้เราสร้างศัตรูโดยไม่รู้ตัวนะคะเราอาจจะไม่ได้เป็นแฟนกันแต่เราจะได้ connection ที่ดีได้เพื่อนที่ดีได้พี่ที่ดีก็ขอให้รักษาความสัมพันธ์ที่ดีเหล่านั้นเอาไว้นะคะ อย่าพูดจาทำร้ายจิตใจกันถ้าเรารู้สึกว่าเขาไม่ใช่นะ มาถึงคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวกรกฎ เป็นยังไงบ้างช่วงนี้ มันเหงาจังเลยนะ อ่ะคู่ไหนที่ ห่างหายกันมานานคู่ไหนที่เงียบเหงากันมานาน นะคะจนเรารู้สึกว่าโอ้แบบนี้ไม่มีก็ได้ไม่มีก็ไม่เป็นไรหรอก เลิกดีกว่าจะตัดใจดีไหมพอเรากำลังจะตัดใจเขาก็จะกลับมาคุย นะคะเรากำลังจะตัดใจอยู่แล้วเชียวอยู่ดีเขาทักกลับมาอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะขอดูความรู้สึกที่เขามีต่อเราหน่อย โอเคเขารู้สึกว่า เขามีเรื่องที่จะต้องทำที่สำคัญกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ย เราเนี่ยสำคัญแต่ว่าอันดับรองลงไปมันเหมือนกับว่าเราเนี่ยเป็นความสุขของเขาในส่วนหนึ่งของชีวิตแต่มันยังไม่ใช่ทั้งหมดอะค่ะ เนาะพอเขามีอย่างอื่นที่ต้องทำหรือมีอย่างอื่นที่ต้องรับผิดชอบเขาก็จะไปทำตรงนั้นก่อนแล้วถึงเวลาที่เขารู้สึกว่าโอเคกลับมาได้ทักทายได้คุยได้แล้วนะเขาก็จะกลับมาเพราะฉะนั้นเนี่ยความสัมพันธ์เนี้ยมันก็เลยเหมือนกับว่าสำหรับเขาเนี่ยเขายังฟรีสไตล์อยู่อะค่ะเขายังรู้สึกว่าอยากจะคุยว่างคุยก็คุยไม่ว่างคุยก็ไปทำอย่างอื่นชีวิตยังมีอะไรอีกมากมายที่จะทำเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่ต้องมานั่งรอเขาฝ่ายเดียวเนาะเราก็มีชีวิตอยู่ของเรานะคะถ้าคุณรู้สึกว่าโอ้ไม่เอาแล้วอยากตัดใจแล้วก็ตัดได้ไหมตัดได้แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าโอเคพอเขากลับมาเรายังมีความสุขอยู่เรายังอยากคุยอยู่เรายังหวั่นไหวอยู่ก็คุยได้เช่นกันนะคะแต่ไม่อยากให้จากไพ่ยังไม่อยากให้ฝากความหวังหรือว่ายังไม่อยากให้คาดหวังกับเขามากนะคะแล้วความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อ มันอาจจะเป็นเรื่องของบางคู่เนี่ยนะคะมันเป็นเรื่องของระยะทางพอเขาอยู่ห่างจากเรามากๆเราก็ไม่รู้หรอกว่าลับหลังเราเขาทำอะไรบ้างบางคู่เนี่ยมันห่างกันในเรื่องของความเป็นจริงนะคะเขาอาจจะไม่ได้มีเราแค่คนเดียวหรือเขาอาจจะมีคนที่เขาคาดหวังที่จะจริงจังด้วยอยู่แล้วหรือมันเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างชัดว่ามันไม่ยุติธรรมกับเราสักเท่าไหร่เขาอาจจะมีคนสำคัญคนนั้นอยู่แล้วแต่ว่าเขากับเราก็ยังฝืนที่อยากจะไปด้วยกันต่อแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยทำให้หลายครั้งที่เรารู้สึกว่าเราอยากตัดใจแล้วเรารู้ดีว่ามันไม่โอเคแหละเราอยากจะตัดใจแล้วแต่ทุกครั้งเราพ่ายแพ้เราใจอ่อนให้เขาทุกครั้งเลยทุกครั้งที่เขาติดต่อกลับมามันเป็นอย่างนี้ตลอดแบบนี้ค่ะอันนี้มันก็เป็น เขาเรียกว่ายังไงดี อันนี้มันก็เป็นสิ่งที่เราต้องตัดสินใจแล้วเนาะว่าเราจะเอายังไงต่อกับความสัมพันธ์นี้อะนะคะ ถ้าเรารู้สึกว่าโอเคเรายังทำใจไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ค่อยๆถอย ค่อยๆคิดนะคะ ว่ามันโอเคจริงหรือเปล่าความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ แล้วทุกครั้งที่เขาติดต่อมาเนี่ยนะคะไพ่บอกว่า พอเขาทักมาเนี่ย มันไม่ใช่ความสุข 100% อะพอเขาทักมาแล้วมันมีความกังวลอยู่ในนั้น มันมีความสงสัยอยู่ในนั้น มันมีความทุกข์อยู่ในนั้นด้วย ทั้งดีใจทั้งแบบ อธิบายไม่ถูกนะคะ มันเป็นความรู้สึกหลากหลาย อย่างเช่น จะกลับไปคุยอีกดีไหมนะ แบบเนี้ย เพราะฉะนั้นก็คิดดูนะคะ คิดดูว่าความสัมพันธ์นี้มันควรจะไปในทิศทางไหน มันไม่มีใครตัดสินใจแทนเราได้เนาะ มันมีแต่เรานี่แหละนะคะ อ่ะ ทีนี้มาถึง คนมีคู่ คนมีคู่ชาวกรกฎความรักความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้างคะในช่วงนี้ บางคู่รู้สึกว่าไปด้วยกันไม่ได้แล้ว ไปด้วยกันไม่ไหวแล้ว คบกันแบบนี้ไม่เห็นอนาคตเลย คบกันแบบนี้ทำไมมันเหมือนมันไม่ได้อะไรขึ้นมา หรือว่ามีเขาทำไมเรายังเหงาอยู่ ทำไมชีวิตเรายังไม่โอเค นะคะ เขาใช่คนที่เป็นเนื้อคู่กับเราจริงๆหรือเปล่า หรือเขาใช่คนที่แบบ ของคนที่เรารอคอยคือคนนี้จริงไหม ระหว่างเรากับเขามันควรจะไปต่อกันไหมอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งไพ่บอกว่า มันเป็นช่วงเวลาของการที่ ถามว่าคุณกับเขาโอเคไหม คุณกับเขาเป็นคู่ที่แมทกันนะ เป็นคู่ที่ ด้วยความที่มันสูสีกันนะคะ มันก็เลยทำให้เหมือนกับ ไม่มีใครง้อใครอะสำหรับคู่เนี่ย คือคุณก็รู้สึกว่าคุณอยู่ด้วยตัวเองได้ เขาก็รู้สึกว่าเขาอยู่ด้วยตัวเองได้ มันไม่มีใครง้อใครเลย เนี่ยมันคือปัญหาของคู่นี้อะนะคะ เวลาโกรธขึ้นมาก็ฉันก็อยู่ได้ เขาก็จะคิดว่าเขาก็อยู่ได้แบบเนี้ย อ่ะขอดูความรู้สึกที่เขามีต่อเราหน่อย โอเค ตัวเขาก็รู้สึกว่าณเวลานี้เนี่ยปัญหาเขามันหลายอย่างมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ เขาก็เลยรู้สึกว่าอะไรที่ มันยังไม่จำเป็นน่ะอย่าพึ่งได้ไหม อย่างเช่น ปัญหาบางอย่างเขารู้สึกว่ามันไม่ควรที่จะมาทะเลาะกันเรื่องนี้เลยตอนเนี้ย เพราะว่าเขาเครียดเรื่องอื่นมากพออยู่แล้ว เรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องที่ต้องรับผิดชอบเนี่ยมันมากอยู่แล้วนะคะ ทำไมบางเรื่องที่เขามองว่าเล็กๆน้อยๆอ่ะ ทำไมเราถึงยังต้องเรียกร้อง หรือทำไมเราทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่ โดยที่เรื่องเล็กๆน้อยๆสำหรับเขาเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องใหญ่สำหรับเรา อย่างเช่นเรารู้สึกว่าเขาไม่มีเวลาให้เรา เขาไม่ค่อยใส่ใจเรา เขาไม่ค่อยสนใจเรา แบบนี้ค่ะ เราคิดอย่างเขาคิดอย่าง แบบนี้นะ เขาก็คิดว่าเขาก็ทุ่มเทไง เขาก็ทำงาน เขาก็เรียนหนัก เขาก็หาเงิน เราก็รู้สึกว่าแล้วมันไม่มีเวลาให้เราเลยเหรอ ไม่มีเวลาให้ครอบครัวเลยเหรอ เนี่ยมันวนซ้ายวนขวากันอยู่แบบนี้ มันไม่เจอกันสักที เพราะฉะนั้น นะคะไพ่บอกว่าคุยกันค่ะ ทลายกำแพงนั้นซะทลายกำแพงอีโก้ซะอย่ามัวแต่คิดไปเองคนเดียวแล้วหันหน้ามาคุยกันนะคะความสัมพันธ์นี้เนี่ยแอนมองเห็นความรักความเป็นครอบครัวอยู่ในนั้นเห็นไหมนะคะมันคือบ้านแต่ว่า ด้วยความที่ว่าเข้าใจว่าบางทีเนี่ย ความจนมันน่ากลัวเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาอาจจะทุ่มเทความสำคัญในช่วงนี้ไปกับการหาเงินไปกับการทำงานทำให้หงุดหงิดง่ายฉุนเฉียวง่ายหรืออาจจะเป็นเราเองที่เป็นอย่างนั้นหรือทั้งคู่เลยเพราะฉะนั้นนะคะมีเวลาที่ว่างๆก็คุยกันนะคะการที่เป็นครอบครัวเนี่ยมันคือการที่ถ้อยทีถ้อยอาศัยไปคนเดียวมันไปได้ไวค่ะแต่อยากไปได้ไกลอ่ะไปด้วยกันนะโอเคชาวกรกฎคนละสถานะเดี๋ยวเรากลับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ